เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจองจองจอง
คลิปนี้ตำบักหุ่งครับ กำนันที่ตำให้ลูกบ้านกินเพิ่นว่า เสียแซ่บบ่แซ่บสู่ก็บ่สู่ก็ต้องเว้าว่าแซ่บเพิ่นว่าห้ามติเพิ่นว่า
ห้ามตีห้ามตีห้ามตี
<laughs> นี่ครับโอ้ยตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บขนาด พอลี่ก็ซิดก้อยป่าบับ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 อยู่ทางข้างครับ พ่อครัวครับตาแดงตาลอยเปิดทุกคนครับมื้อนี้
แล้วก็แล้วกัน
กำนันเพิ่นว่าจางจางว่าซั่นใส่ไหมครับ นี่ โอ้ยครับแซ่บบัดนี้ฮะ อันนี้ส้มพักเขาเหรอ อันนี้ส้มส้มเอ็นครับโอ้ยครับเอ็นเนี่ยครับเป็นแต่แซ่บขนาดเดี๋ยวอย่างซิมให้เบิ่งครับ อืมอืม ส้มพักก็แซ่บครับ กำนันเป็นมาเป็นไงครับ เข้าเป้าอีกแล้ว อืมจำบังหุ่ง
มามาตัดมาตัด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จานจานจาน
มาตัดมาตัด
เอามา
ตัดที่ไหน
นี่ครับจานมาแล้วครับ ส่งเองกินเองครับมื้อนี้แซ่บแน่นอนครับ ห้ามตีว่าบ่แซ่บเด้อครับมื้อนี้ รวมพลคนมักม่วนครับ พอลี่จะไปเสิร์ฟแล้ว อืมสองจานเลยวะ นี่ครับเอ็ดสองจานเลยครับ วันหยุดครับวันหยุดวันหยุดหันสายดีเลยครับ
แม่นแม่นแม่น
ทีมงานได้แอมครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่เพิ่นพาเอ็ดให้กินให้กินอย่างเดียวครับนะครับว่า บ่ต้องห่วงพอลี่ว่ามาเร็วๆมาเร็วๆว่าซั่นไปแล้วครับปุ่นครับ โอ้ยผู้รอครับผู้รอครับ ผู้ทรงครับใส่ผู้ทรงอ่ะนี่ครับตำแหน่งผู้ทรงครับ <laughs> มีทุกตำแหน่งครับ <laughs> กำนันผู้ใหญ่บ้านครบครับมื้อนี้ ฮะ
เอา
อันนี้บ่ต่ำอีกเหรอ
เว้ยเว้ย นี่นี่นี่อันนี้เนี่ยเอาไปตั้งแม่นี่
ไอ้ก้อยก้อยตักก้อยตักก้อยตักก้อย ครับ ทีมงานนะครับตักก้อยตักก้อย
ฮะโอ้ยหมูหลบน้ำหาโจง
เอาจริงเนาะ
เฮ้ย อันนี้ก้อยป่าบ่ดามานะครับมื้อนี้มีแนวดิบยังอีกอยู่บ่เนาะกำนันบ่เนาะ
เว้ยเว้ยเว้ย หมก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 
หมกหม้อยังอีกอ้าวแนวกินมื้อนี้ครับเอาพอลี่พอลี่ตักพอลี่ตัก
เออตั้งที่จานตั้งจานหมกหมก
อืมหลายอย่างครับมื้อนี้
ไล่สดเลย
เอออย่าพายผมอีก
นี่ครับ ครอบครัวบ้านทุ่งบ้านนาครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับความสุขครับผม
รักไปมองไหนอันนี้
พอลี่เสิร์ฟไปแล้ว ยังไอ้ยังก็อันนะอ้อมเหาะ มกมกหม้อแม่เอาอีแม่ตักบัดเดียวมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวกูตักเองแล้ววะ
ปากเสื่อมเป็นตาแซ่บขนาด
นี่ ใครอีแม่เมานี่แซ่บแน่นอน อีแม่ตักอันอ้อมป่าครับ
ดูบูบูตอดประคอดูตอดประคอ
นี่ครับทางนี้ทีมงานเขาหูยต้นปลาคอใหญ่
เบิ้งเบิ้ง
เฮ้ย
มีแต่ปลาเสื่อม
โอ้มีตัวใหญ่
เห็นไหม
ของอีแม่ก็มีแต่ปลาเสื่อมครับ
เอาอัน พักอันนั้นด้วย
นี่ครับ อีแม่ตักอัน
มีไข่พร้อม
มกป่าครับ
ไข่
ไข่ยังนี่มากอก
ไข่ปลาไข่ปลา
โอ้ยไข่ป่ามาตันตะมากอกโอ้ยเมียต้อนใหญ่ๆครับ นี่ครับม่วนๆครับทีมงานได้แอมครับ
ไข่บ่ได้น้อยได้ไข่ปลาบ้านเฮาติ
ความสุขสนุกสนานครับ กำนันพนมมือนี้หัดจัดให้เต็มที่ว่าสัน ยันเสเมื่ออยู่ไอ้แอมมือนี้ นี่ครับไทยโนนสวัสดก็มาด้วยครับนี่พ่อเยอะเคนครับ นี่ครับครบทีมครับ ฮ้อนๆเน้นน้ำด้วยถ้าค่อยฮะ
ใช้ก้อยป่าฮะแล้วแหละ
เน้นน้ำเน้นน้ำ
ไปเบิร์ดละเด้ไปเบิร์ดละเด้
มกป่าอีแม่ก็เอาไปแล้วพูดมันน่าเจ๊กมันเร็วๆแน่ว่าสันเช็คไปได้ไหม
พูดไปห้อยน้ำจานพูดดิ
พูดนะ ผู้ส่งห้องรอแล้ว โอ้ยม่วนเลยครับมือนี้
ปิ้งปลาดุกเด้
นี่ครับ ความสุขสนุกสนานครับกับข้าวครับ
ไทยเดี๋ยวปิ้งปลาดุก
ยังปิ้งป่าอีกว่าสันตะเคียนบอก
ผู้ผู้ปิ้งแปล
เอ้ย ไอเตี้ยบอกว่าปิ้งป่านี่ของเด็กน้อยอย่าวนอย่าวนมันบอก เอาครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ